เฮ้ยเรียกตำรวจเปล่าเฮ้ย เรียกตำรวจเปล่า
การลงไปเลย
ไม่เรียก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาพูดถึงประเด็นอะไรที่มันฮอตฮอตร้อนแรงกันตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระแสในโซเชียลนะครับสำหรับกล่องสุ่ม Popmart นะครับที่มาเปิดในไทยนะครับ เป็น Official Store ที่ Central World นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า Popmart คืออะไรนะครับ Popmart ก็คือแบรนด์กล่องสุ่มที่ตอนนี้ขยายตลาดไปทั่วโลกเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของวงการกล่องสุ่มเลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ขยายตลาดมาเปิดที่ Popmart Official Store สาขาในไทยที่ Central World เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ ไม่กี่วันนี้เอง ภายในร้านก็จะมีการวางขายสินค้า จะมีราคาตั้งแต่ 300 ไปจนถึงหลัก 30,000 บาทก็มี ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าจีนราวๆ 5-7%แต่จะสูงกว่าสิงคโปร์ราวๆ 10%ครับ โดยความพิเศษของวันแรกที่เปิดจำหน่ายของทาง Popmart นะครับ ก็คือการวางขาย Skull Panda Thailand Limited ซึ่งจะมีเพียง 140 ตัวเท่านั้น โดยมีเงื่อนไขต้องซื้อสินค้าภายในร้านให้ครบ 10,000 บาทก่อนนะ เพื่อรับสิทธิ์ในการซื้อ โอ้โห มันโหดมากเลยนะครับ ก็ต้องมารอต่อคิวแถมยังต้องซื้อครบหมื่นถึงจะได้ด้วยนะโอ้ไม่ธรรมดา และยังมีคอลเลกชันที่ออกมาแล้วแต่หายากๆด้วยนะครับ อย่างเช่นฮิโรโนะหรือว่าพวก Space Molly ที่ราคาดีๆหน่อยครับ เป็นราคาของทาง Popmart เอง เลยทำให้มันมีภาพนี้ออกมาครับ นั่งล้อมร้านกันตั้งแต่คืนวันก่อนเปิดร้านเลย โดยรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่ามานั่งแบบนี้ในห้างไม่ได้นะครับ ยังไงห้างปิดก็ต้องโดนไล่ออกอยู่แล้ว ผมก็งงว่าเขาจะมาต่อกันทำไม ไม่เข้าใจ โดยว่ากันว่าจะมีนายทุนจีนนะครับ ระดมจ้างคนไร้บ้านหรือว่าพี่วิน โดยจะให้ 1,000 บาทต่อ 1 คนนะ จ้างมาต่อคิวแทน เนื่องจากสินค้าราคาพิเศษนะครับมีจำนวนจำกัด สามารถนำไปขายต่อเพื่อเก็งกำไรได้อีกนะครับ หลังจากห้างปิดก็เลยกลายมาเป็นนอนแคมปิ้งหน้าห้างอย่างนี้นี่แหละ โอ้โห โดยกติกาการต่อคิวของทาง Popmart จะเริ่มแจกบัตรคิวตอน 7 โมงเช้านะ เขาก็เลยต้องมาค้างคืนมารอกันแบบนี้เนี่ยแหละละเกะละกะเลย เหตุการณ์ชุลมุนก็เริ่มขึ้น
ตัดดิไอ้เด้งมาเลยมาหน้าไอ้เด้งมาไอ้ตัดมา
โอ้โห
หน้าไอ้ก็ได้มาเลยตัด
เฮ้ยเรียกตำรวจเปล่าเฮ้ย เรียกตำรวจเปล่า
ให้งานลบไปเลยเนี่ย
เช้าวันที่ 20 เวลา 7 โมงเช้านะครับ ทางห้างก็ได้เปิดรั้วให้ประชาชนที่มาต่อคิวนะเข้ามาลานกิจกรรม แต่ด้วยความที่คนรอคิวมีจำนวนมากนะครับทำให้เกิดการกระทบกระทั่งเบียดเสียดจนเกิดความวุ่นวายโกลาหล ทำให้มีผู้รับบาดเจ็บจำนวน 3 คนเป็นชาย 2 คน นอกจากนี้ยังมีน้องผู้หญิงอีก 1 คนที่รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่กาดของทางห้างและเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ปทุมวันจะเข้ามาจัดระเบียบสถานที่ หลังจากนั้นนะครับก็ยังมีการสับขาหลอกนะครับ เช่นเฮ้ยให้มาต่อคิวประตูนี้ แล้วก็วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ดีๆก็เปลี่ยนมาให้ต่อคิวอีกประตูหนึ่งก็ปรึ๊ดวิ่งไปวิ่งมากันอย่างนี้ครับโอ้โหวุ่นวายมากทาง Popmart ก็จึงได้ประกาศกติกาใหม่โดยให้รับบัตรคิวเพื่อจับฉลากเข้า โดยจะเข้าร้านได้ครั้งละ 25 คน และรับเพียง 500 คิวต่อวันเท่านั้น
หรือคนต่างชาตินะคะ ที่พยายามเข้ามาก่อนเวลาที่เราตกลงกัน แล้วก็ทำให้การบริหารจัดการวันนี้มีคนบาดเจ็บ คนโดนทับ เรานะคะจะมีการสุ่มวันละ 500 คน ลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลงทะเบียนให้สิทธิ์นะคะสำหรับคนที่มาวันนี้ตรงนี้เท่านั้น เรานะคะจะ create Google Form ให้ลงทะเบียนผ่านบัตรประชาชนเท่านั้น นะคะ
โดยจะใช้วิธีนี้ในช่วงวันแรกๆของการเปิดร้านนะครับ โดยการลงทะเบียนออนไลน์ทาง Google Form นะครับเพื่อรับบัตรคิว วิธีนี้ผมว่าถือว่าก็ค่อนข้างจะแก้เผ็ดไอ้พวกจ้างมาต่อคิวได้อยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมมั่นใจว่าจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาอาจจะไม่มีโทรศัพท์หนำซ้ำร้ายสุดเลยอาจจะไม่มีบัตรประชาชนด้วยซ้ำพวกแบบต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีในระดับหนึ่งครับซึ่งล่าสุดราคา resale ของ Skull Panda Thailand Limited ตัวนี้นะครับจากปกติที่ราคา 6,990 บาท พุ่งทะยานสูงถึง 30,000 บาทเรียบร้อยแล้วครับและไม่แน่ว่าราคาอาจจะพุ่งแบบพุ่งไปเรื่อยๆเลยถ้ายังมี demand ความต้องการอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะครับ และส่วนตอนนี้ใครอยากจะไปเดินชมร้านแบบชิลๆต้องขอบอกเลยว่าเสียใจด้วยนะซึ่งณวันนี้ไม่สามารถเดิน walk in เข้าร้านไปปกติได้นะครับต้องจองคิวออนไลน์เท่านั้นและคิวเต็มไปถึงตุลาคมเรียบร้อยแล้วครับเอาละครับและทั้งหมดก็คือสรุปเหตุการณ์ดราม่าของ Popmart Official ที่มาเปิดสาขาในไทยเป็นร้านแรกนะครับโอ้โหก็เรียกว่าถึงกระแสจะแรงแค่ไหนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่จะคัดพวกตามกระแสเนี่ยให้ล้มหายตายจากไปแล้วก็เหลือแต่นักสะสมจริงๆเหลือไว้เท่านั้นนะครับซึ่งเราจะเห็นเคสแบบนี้มาโอ้โหเยอะมากนะครับทั้งพวกนาฬิกาอะไรทั้งหลายนะครับหรือว่าอย่างเช่นตุ๊กตาบายตอนนั้นนะครับโอ้โหราคาโหดๆอย่างตอนนี้ราคาแบบไม่มีใครเหลียวแลเลยครับตุ๊กตาบายน่าสงสารมาก ก็พอกระแสหมดก็จะเหลือแต่นักสะสมตัวจริงนะครับก็จะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลต่อนักสะสมแล้วเท่านั้น ยังไงก็ขอให้สนุกกับการจุ่มเล่นกล่องสุ่มอาร์ตทอยแบบนี้ไปต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ